เราทั้งหลายให้สังเกตคนรอบข้าง อย่ากล่าวแต่ครูบาอาจารย์เลย ญาติพี่น้องบริวารทั้งหลายเพื่อนร่วมงานเขาขาดเหลือสิ่งใด เราพอจะให้ได้ ไม่ต้องให้เขาขอ ตัดสินใจให้เร็วเลย ถ้าเราทำบ่อยๆบ่อยๆ จิตเราจะเป็นกุศล เมื่อมีคนเอ่ยปากขอ ไม่ให้ไม่ได้หรอกทีนี้ต้องให้ให้ได้ จะมากหรือน้อยก็ตาม และถ้าจะให้แล้ว อย่าบ่น อย่าเสียใจในภายหลัง อย่าเสียดายภายหลัง หลายคนทำบุญมาเยอะให้ทานดีนะ บุญก็ปลื้มปิตินะ ว่าเจ้าของไปให้ทานดี แต่ถ้าวันหนึ่งเราไปบ่นเสียดาย หรือด้วยความจริงหรือไม่จริงก็แล้วแต่ ถ้าหากเราทั้งหลายเป็นบุญจะคิดอย่างไร ให้ไปแล้วเจ้าของเสียดาย ลำพึงลำพันถึงนี่ บุญก็ไม่ปลื้มหรอก อีกหนึ่งนัยยะนะ ญาติโยมทั้งหลายพุทธบริษัทมีแรงศรัทธาที่จะเกื้อกูลพระอาจารย์ เกื้อกูลพุทธศาสนาในแต่ละวัดแต่ละที่ ถึงจะทุกข์จะยาก แต่ถ้าเราตั้งใจใส่ใจมาให้ พระคุณเจ้าก็จะรับด้วยความเต็มใจน้อมส่งถึงองค์พระศาสดา แต่ถ้าหากวันหนึ่งเราบ่นเราว่าลำบากมีความเสียดาย ผู้รับทานที่มีจิตใจบริสุทธิ์ก็ย่อมมีผลกระทบ เขาลำบากเพราะให้เราหรือเปล่า เห็นไหม มันเริ่มจะไม่เต็มแล้ว เอ๊ะเราเบียดเบียนเขาหรือเปล่า แม้พูดเล่นก็มิควร ถ้าให้ไปแล้วถึงโยมจะลำบากจริง ก็บอกไปเลยปลื้มใจที่ให้พระอาจารย์ได้ที่ส่งเสริมได้ ถึงจะลำบากก็สุขใจ อันนี้บุญเกิดอีก ผู้รับก็ยิ่งต้องตั้งใจส่งให้ถึงองค์พระศาสดาไม่ขาดสาย เราก็ได้บุญ แต่ถ้าเราไปบ่นลำพึงลำพันจะจริงหรือไม่จริงก็แล้วแต่ มันเป็นการเป็นบั่นทอน เป็นการลดบุญตัวเอง มิควรทำ อานิสงส์จะไม่เกิดมาก ดังนั้นเมื่อให้ไปแล้วจะน้อยหรือมาก ก็จงสร้างความปลื้มสร้างความปิติ อุกทกุศลจงเป็นกุศลสูงสุดในจิตในใจ เพื่อละโมหะละโทสะละความตนีว่าเรามีความชนะแล้วอย่ากลับมาแพ้อีกด้วยความเสียดาย ด้วยความบ่นลำพึงลำพัน จงปลื้มจงปิติ ในวินัยแห่งพระองค์พระศาสดาก็ได้ให้พระคุณเจ้าทางวัดนี้ดูแลทุกสิ่งที่โยมถวายทานมา แม้แต่เก้าอี้หนึ่งตัว ไปทิ้งตากแดดก็ไม่ได้ ปรับอาบัติทุกกฎ เพราะอะไร เพราะเป็นการรักษาเจตนาหลังจากการให้ของโยม เขาก็จะได้บุญต่อเนื่อง หากแม้น้อยเก้าอี้ตัวหนึ่ง ร้อยสองร้อยเขาให้มา วันหนึ่งข้างหน้าเขาเห็นเราเก็บรักษาดี อ้าว ศรัทธาที่มีอยู่แล้ว บุญที่มีอยู่สิบ ยี่สิบ ก็จะเพิ่มเป็นร้อยสองร้อย โอ้ เราให้สิ่งเล็กน้อยท่านยังดูแลรักษา ถึงกุฏิวิหารถึงมีเสนาสนะวัดไงครับ องค์หลวงปู่ ก็เพื่อเพิ่มบุญให้ญาติให้โยม ที่มีศรัทธาอยู่แล้วให้มีมากขึ้น ที่ไม่มีก็จะมี แต่ถ้าเราไม่รักษาทิ้งปล่อยปละละเลยหนึ่งในวินัยเราก็บกพร่องสองศรัทธาที่มีก็ตกร่วงไป ที่ไม่มีก็ไม่ต้องคิด หรือถ้าเราไปตัดยอดไปเอ่ยปากไปขอไปอะไรก็แล้วแต่ เจตนาเขาบกพร่องอีกไม่เต็มร้อยอีก ดังนั้น พระคุณเจ้าพระอาจารย์เชื่อว่าพุทธบริษัททั้งหลายมีความฉลาดมากพอในการที่จะให้ ฉะนั้นเลยจงตั้งใจให้จงมีกุศลสูงสุดในจิต นั่นก็คือ จงให้ทานด้วยมีผลมากและมีอานิสงส์มากเถิดจะเกิดผลอนุโมทนา